เอาละสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เอาละครับวันนี้จะชวนลงใต้นะครับทำสองเมนูง่ายๆ จากเครื่องแกงของแม่จี้เพกนะครับอันดับแรกแกงส้ม อันนี้จำเป็นต้องซื้อเพราะว่าชอบ อันดับที่สองคั่วพริกสดนี่นะครับจากคุณแม่จี้เพกหนา ตัวนี้ไว้ทำแกงไตปลาคั่วกลิ้งนะครับคั่วกลิ้งหมูไก่เนื้อได้เลย แล้วก็ผัดกบก็อร่อยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นแกงกะทินะครับ เอาไว้ทำพวกน้ำยาใต้นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะแกงพวกแกงไข่เป็ดอย่างเงี้ย แกงใบยี่หร่าอย่างเงี้ย ตัวนี้จะเป็นแกงกะทินะครับ เริ่มเลยแล้วกันเนาะ กลัวทุกคนเสียเวลานะครับ
เสียนาฬิกา
<laughs> อ้ออีกอย่างนี่น้ำตาลดอกมะพร้าวนะครับ สั่งซื้อได้ที่เพจคุณแม่จี้เพกนะครับ อันนี้เป็นแบบขวด ส่วนที่ผมซื้อมาก็จะเป็นแบบ1กิโลแบบนี้นะคุณ น้ำตาลดอกมะพร้าวนะครับ รู้สึกว่าเขาการันตีว่าคนที่เป็นเบาหวานทานได้นะ ก่อนอื่นนะฮะ เรามาทำกับข้าวด้วยกันเลยโอ้เม็ดถั่วครกด้วยนะ เม็ดถั่วครก เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้สั่งที่โกหนุ่มได้นะครับ นี่คือเพจจี้เพกนะครับ พร้อมเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยมา วันนี้หลงใต้ ก่อนอื่นวันนี้จะทำแกงส้ม เพราะว่าผลงานจากที่เราดองไว้แล้วนะครับ นี่ก็คือถั่วงอกที่ผมเพาะแล้วก็ดองแล้วก็มาทำแกงนะครับ แต่วันนี้จะใส่แบบน้ำกุ้งสักหน่อยนะครับ ตัวนี้คือหัวกุ้งที่เราแกะไว้นะครับ เวลาจะทำแกงส้มต้มยำพวกเปลือกกุ้งหัวกุ้งแบบนี้นำมาต้มเลยคุณ จะได้เป็นน้ำแกงที่หอมกลิ่นกุ้ง วันนี้จะทำ2เมนูนะจ๊ะคนดี จากพริกแกงแล้วก็น้ำแกงไตปลาสำเร็จรูปของคุณแม่จี้เพกนี่เขาสร้างสรรค์นะเขามีทำน้ำแกงไตปลาสูตรภูเก็ตขวดหนึ่ง250 ml นะครับ มันจะเข้มข้นมากเดี๋ยวทำให้ดู ทีนี้น้ำต้มหัวกุ้งนะครับ ในเมื่อเราจะแกงส้มตัวนี้ง่ายมากเลยกะปิของคุณแม่จี้เพกใช้ช้อนเดียวนะครับ
วันนี้
ลงไปกะปิของคุณแม่จี้เพกเนี่ยเป็นกะปิที่คุณภาพดีนะ เก็บไว้นอกตู้เย็นได้ในตู้เย็นได้ สีไม่ดำไม่เหม็นนะครับพริกแกงของคุณแม่จี้เพกยังไม่ผสมกะปินะครับ ถ้าเกิดคุณชอบเนี่ยพริกแกงของทางใต้ที่เป็นภูเก็ตแบบนี้ก็สั่งซื้อแล้วก็สั่งซื้อกะปิเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวชิมความเผ็ดก่อนนะ ความเผ็ดมาแล้วความเผ็ดความหอมปรุงน้ำแกงให้ได้ก่อนแล้วขอกลิ่นกุ้งมากเลยคุณทีนี้จะปรุงแล้วนะพริกแกงของคุณแม่จี้เพกพร้อมกะปิพริกแกงเขามีหลายตัวนะจ๊ะอยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามเพจนี้นะครับจี้เพกแล้วก็เบอร์โทรเบอร์นี้ครับผู้ที่ชายเบอร์อะไรครับสินค้าจากภูเก็ตมีหลายตัวนะครับแต่อย่างนึงเดี๋ยวผมต้องแจ้งพี่หนุ่มพี่โกหนุ่มนะครับผมอยากให้เขาบอกราคาไปเลยสินค้าแต่ละตัวผมมีความรู้สึกว่ามันจะได้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ปรุงเลยนะครับนี่เกลือหน่อยหนึ่ง อันนิดนึงครึ่งช้อนชาอันนี้มีความเค็มจากกะปินิดนึงเกลือนิดนึงแล้วก็ค่อยใส่น้ำปลาถ้าเกิดน้ำปลาเยอะไปเดี๋ยวมันจะฉุนนะจ๊ะคนดีงานกระชับรสชาติต้องเกิดขึ้นนะครับใช้สูตรลดโซเดียมก็ได้นะบึ้ม1ช้อนชาเก๋ๆความหวานจากน้ำตาลดอกมะพร้าวยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ สั่งซื้อได้ที่โกหนุ่มเนื้อน้ำตาลจะมีความขาวนวลนะขาวนวลแบบนี้เห็นไหมฮะขาวๆนวลๆกลิ่นหอมชนะเลิศลงไปเลย1ช้อนเกาหลี แล้วก็ตามด้วยความเปรี้ยวนะครับความเค็มยังไม่เติมนะครับน้ำปลา น้ำมะขามเปียกแค่1กระบวยก่อนนะจ๊ะคนดีความเค็มอีกสักนิดนึงจากน้ำปลาน้ำปลาแท้ๆเลยน้ำปลาโบราณโบราณนะครับ ปรุงน้ำแกงให้ได้ก่อนเพราะกุ้งสุกเร็วมากคุณโหน้ำแกงสีสวยมากคุณหล่องแล
มีคนบอกแล้วครับค้างค่ะ
ลงแหละ เห็นไหมนี่ก็คือถั่วงอกที่ดองถั่วงอกหัวโตนะมีคลิปให้แล้วนะคุณบางคนก็บอกว่าเฉพาะขายถ้าเกิดว่ามีไอเดียที่เฉพาะขายเนี่ยผมว่าดีนะถั่วงอกหัวโต200กรัมราคา50บาทน่าจะอยู่โลละประมาณ250อ่ะแต่ทุกอย่างมีความยากซ่อนอยู่นะคุณต้องเรียนรู้ด้วยนะครับไม่ใช่เห็นแต่ในคลิปดูง่ายจังแต่เชื่อเถอะว่าถ้าเกิดคุณได้เรียนรู้และทำไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะรู้ไงว่าทุกอย่างมีความยากซ่อนอยู่นะจ๊ะถ้าเกิดลงกุ้งเนี่ยมันจะเสร็จเลยนะเพราะว่ากุ้งจะสุกเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแกงไตปลาให้คุณดูเลยเดี๋ยวผมจะอุ่นตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
คุณบุญ
น้ำแกงไตปลาสำเร็จรูปนะครับของคุณแม่จี้เพกนะจ๊ะสั่งซื้อได้ในเพจมีเบอร์โทรพร้อม1ขวด250 ml นะจ๊ะคนดีไม่ใส่สารกันบูดได้รับสินค้าแล้วแช่ในตู้เย็นไว้ก็จะดีนะครับ
อันติวานิช มากหนุ่มนะอั
น้ำเปล่า
ชระ
1ขวด
ตาคุณภูรุษ
แต่สำหรับผมนั้นเด็กๆกินด้วยผมจะใช้น้ำเปล่า1ขวดครึ่งเพราะว่าเขาทำให้เข้มข้นมากเลย1ขวดครึ่งเนี่ยสำหรับผมกับเด็กๆอ่ะก็รู้สึกว่าเด็กๆกินแล้วอร่อยโอเคเพราะฉะนั้นบึ้มระหว่างการต้มให้เดือดนั้นอย่ารีรออย่ารอช้าเม็ดหัวครกซะหน่อย
กระตุก
ในเมื่อเรามีปลาทู
คุณอำนวยธีระชัยอร่อยจ้า
อยากให้ทุกคนนะครับเข้าไปติดตามเพจคุณแม่จี้เพกไปเลือกดูว่าสินค้าตัวไหนที่คุณชอบมันเป็นสินค้าที่เป็นอาหารใต้แต่ในสูตรของภูเก็ตนะคุณผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่มีเวลาพอที่จะไปไล่โขลกพริกแกงเองหรอกในเมื่อเขามีของดีๆเด็ดๆเนี่ยเราก็มาบอกต่อกันเนาะทำง่ายมากไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยคุณสโลแกนเนี่ยเหมือนคุณแม่จี้เพกมาทำให้กินเลยเพราะว่าเป็นสูตรของเขาไงเอาละเดือดแล้วนะครับ
คุณ ศิระเจ้าหน้า
ทีนี้ลงผักนะครับ นี่ตัวนี้จะเสร็จแล้วรอแค่ใส่กุ้งก็เสร็จเลยนะครับทีนี้เรามาคุยถึงแม่จี้เพกกันนะครับพริกแกงของภูเก็ตเนี่ยกินมา 7-8 ปีแล้วนะรู้สึกว่าไม่ผิดหวังตัวนี้คั่วกลิ้งนะครับแกงไตปลานะครับคั่วกลิ้งไก่คั่วกลิ้งหมูคั่วกลิ้งเนื้อแต่ในนี้ยังไม่ผสมกะปินะคุณกะปิของเขาก็มีกะปิเกรดคุณภาพดีเลยไม่ดำไม่เหม็นฉุนเก็บนอกตู้เย็นในตู้เย็นได้เลยนะจ๊ะคนดีแกงส้มไม่เคยทำให้ผมผิดหวังนะครับยังไม่ผสมกะปิแกงกะทิที่ love ๆไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยเพราะฉะนั้นอร่อยจึงบอกต่อนะจ๊ะคนดี
คุณนงเยาว์
นี่เอาละคุณน้ำแกงสวยมากถ้าคุณชอบอาหารใต้คุณยังไม่เจอร้านแกงไตปลาอร่อยๆสักทีอยากให้ลองตัวนี้ไปทำกินเองเลยคุณกินได้
ขอบ
3-4 คนเลยนะโหหอมหอมฉุยซิมแบง
คุณนวรัตน์บำรุงชัยชนะ
perfect มากสินค้าตัวนี้ง่ายมากเขาตั้งใจทำเพื่อคุณนะ คุณกินได้4คนกินขนมจีนก็ได้กินกับข้าวสวยก็ได้นะครับทีนี้สักหน่อย top ลงไปใบมะกรูดนะครับแล้วก็พริกแจ่ว น้ำแกง1ขวดแบบนี้ถ้าคุณชอบเผ็ดน้อยใช้น้ำแกง1ขวดน้ำเปล่า2ขวดคุณก็จะได้ปริมาณน้ำแกง750 ml ทีนี้คุณใส่ผักลงไปตุ้มตุ้มตุ้มเนื้อสัตว์ลงไปตุ้มปลาซาบะปลาทูคุณกินได้ 4-5 คนสวยงามมากทีนี้เสร็จแล้วนะครับ2อย่างนี้พางจะเหลือแต่การจัดจานนะจ๊ะคนดี
น้องวุฒิน่ารักอ่านภาษาไทยไม่ตกหล่นเลยเก่งมากครับขอบคุณครับ
เอาละทีนี้ถึงเวลาของการจัดจานแล้วนะครับ
อยากเห็นแกงแล้วค่ะ
ได้เลยได้เลยได้เลยทีนี้ลงเลยนะครับตัวนี้มันสุกไว้กุ้งเนี่ยลงแป๊บเดียวก็ปิดไฟได้เลยนะครับ ปิดไฟได้เลยนะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้น้องกุ้งของเราเนี่ยนะครับจะแข็งกระด้างน้องกุ้งต้องอ่อนโยนสุกพอดีพอดี นี่
ไม่ได้มั่งมี
โหสวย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 งามเพราะฉะนั้นถ่ายรูปรสชาติดีแล้วรูปต้องสวยด้วยนะจ๊ะ คือถ้าเกิดว่าใคร love อาหารใต้ love แกงส้มใต้เนี่ยถ้าเกิดคุณไปกินที่ร้านไหนแล้วเขาอร่อยอยู่แล้วคุณไปเป็นลูกค้าเขาซะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปที่ไหนก็รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจสักทีปรุงเองปรุงไม่ยากความเผ็ดความเปรี้ยวความเค็มอยู่ที่เรานี่คุณ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม
เห็นครับ
นี่แหละครับแกงส้มกุ้งนะครับโดยพริกแกงของแม่จี้เพกการเปิดอย่างนี้คุณไม่เห็นมันต้องพางสวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้ว โอ้ยคุณสวยงามตามท้องเรื่องคุณกลิ่นหอมชนะเลิศครับทีนี้น้ำแกงอร่อยแล้วถ่ายรูปสิครับ
ถามบีบี
นี่อวดอวดอวด
คุณ
นี่ก็คือตัวนี้ง่ายมากเหมือนคุณแม่จี้เพกมาทำให้กินเลยนะเพราะเขาเป็นคนปรุงสูตรนี้นะครับทีนี้เราจะมาคุยถึงคุณแม่จี้เพกแล้วนะเพราะว่าสินค้าของเขาเนี่ยน่าสนใจมีหลายตัวเพจนี้ครับผมอยากให้คุณเข้าไปดูเพจนี้กดติดตามเขาไว้ด้วยนะครับคุณภาพเนี่ยไม่แพ้ที่ไหนเลยนะผมกินมา 7-8 ปีนี้รู้สึกว่าไม่เคยผิดหวังสักตัวเลยนะอร่อยอร่อยถึงเครื่องเหมือนถึงภูเก็ตเลยอะเบอร์โทรศัพท์2เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับเบอร์แรกก็คือ 089-728-3281 เบอร์ที่2ก็คือ 095-530-5659 save ไว้ save ไว้นะครับ save ไว้ add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์ได้